กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสุวรรณีสิริเวชพันธ์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนที่ดิฉันจะได้อภิปรายถึงข้อสังเกตที่ฉันมีความเห็นขออนุญาตเรียกสั้นๆนะคะพระราชกำหนดเงินกู้500,000 ล้านนี้ ดิฉันขอเรียนว่าหลายๆท่านก็คงพูดไปแล้วว่า ด้วยภาวะการระบาดของโควิด -19 ซึ่งระบาดไปทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยแล้วก็ยังไม่รู้จะจบ ลงเมื่อไหร่เป็นเหตุให้ เราประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจชะงักงันประชาชน เดือดร้อนในการทำมาหากิน การที่รัฐบาลจำเป็นต้องฟื้นฟูเยียวยา เพื่อโดยการออกพระราชกำหนดเงินกู้500,000 ล้านนี้จึงเป็นเข้าเหตุแห่งความจำเป็นเร่งด่วน ดิฉันจึงเห็นด้วยแล้วก็ยินดีสนับสนุน แต่อย่างไรก็ตามนะคะดิฉันมีข้อสังเกตที่จะขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่า ประการแรกดิฉันคิดว่าในยามที่เศรษฐกิจถดถอยรุนแรง มาตรการทางการคลังเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ถูกนำมาใช้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ในวิกฤตโควิด -19 นี่ก็เช่นกัน ดิฉันเชื่อมั่นว่ารัฐบาลหลายประเทศ มีการอัดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเพื่อมาหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ การที่จะหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและจะนำรอแต่แหล่งเงินได้จากภาษีคงไม่พอเพียง รัฐจึงจำเป็นต้องก่อหนี้ด้วยการออกพันธบัตร เพื่อหยิบยืมเงินออมจากประชาชนซึ่งแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือหนี้ภาครัฐที่พอกพูนเพิ่มมากขึ้น ด้วยหนี้สาธารณะ หลายคนอาจจะมีความกังวลใจในเรื่องจำนวนตัวเลขหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ดีนะคะดิฉันคิดว่า ตัวเม็ดเงินที่ดูมากมายหลายหลักล้านบาทไม่ได้สะท้อนปัญหาภาระหนี้ของรัฐบาล ได้อย่างครบครัน เพราะแม้ว่ามูลหนี้มีมากแต่ว่าหากเศรษฐกิจมวลรวม มีศักยภาพในการสร้างรายได้มาชำระหนี้ หนี้สาธารณะก็ไม่เป็นปัญหาในการบั่นทอนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแต่อย่างไร นั่นเป็นที่มาที่ไปว่า นักเศรษฐศาสตร์จึงเลือกใช้สัดส่วนหนี้ต่อ GDP เพราะแสดงให้เห็นถึง ภาระหนี้ของรัฐเมื่อเทียบกับขนาดของเศรษฐกิจ หลายท่านได้กล่าวไปแล้วและท่านรัฐมนตรีได้พูดแล้วว่าประเทศไทยขณะนี้เรามีอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ใกล้จะถึง 60% ซึ่งเป็นกรอบความยั่งยืนทางการคลัง ที่กระทรวงการคลังกำหนดขึ้น ดังนั้น รัฐบาลจะเหลือช่องว่างในการใช้มาตรการทางการคลัง เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการระบาดของโควิด -19 ได้ลดลงอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไม่จบลงในเร็ววัน จะทำให้รัฐบาล ไม่สามารถใช้มาตรการทางการคลังเข้าแก้ไขได้อีก ซึ่งจะส่งผลให้เม็ดเงินของนโยบายการคลังลดลงจนทำให้วันข้างหน้า รัฐบาลอาจไม่มีเม็ดเงินใช้กอบกู้เศรษฐกิจได้อีก ดังนั้นดิฉันมีข้อเสนอว่า ดิฉันอยากให้รัฐบาลเริ่มพิจารณา การปรับกรอบความยั่งยืนทางการคลัง โดยเพิ่มสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ในเชิงหลักการการมีกรอบว่าประเทศพัฒนาแล้วควรมีสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ไม่เกิน 90% ประเทศกำลังพัฒนาไม่ควรเกิน 60% แต่สัดส่วนดังกล่าวไม่ได้เป็นกรอบเคร่งครัดค่ะ ประเทศที่มีหนี้สาธารณะต่อ GDP สูงที่สุดในขณะนี้คือญี่ปุ่น มีถึง 256% และทั่วโลกมีอัตราเฉลี่ยของหนี้สาธารณะสูงขึ้น 13% ณ สิ้นปี 63 เท่ากับ 97.3% ของ GDP ก่อนเกิดการระบาดใหม่ในปี 64 และในปี 6 และมีการคาดการณ์ว่า จะเพิ่มสูงขึ้นเป็น 99% ของ GDP ในปี 65 ความยั่งยืนทางการคลังจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนมากหรือน้อย แต่ขึ้นอยู่กับศักยภาพการเจริญเติบโตของรายได้ของประเทศในระยะยาว ซึ่งจำเป็นต้องดูปัจจัยหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหนี้ต่างประเทศ รวมทั้ง ผลิตภาพของปัจจัยต่างๆ ที่ใช้ในกระบวนการผลิต เดี๋ยวอนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราเรียกว่า Total Factor Productivity หรือค่า TFP ซึ่งสะท้อนความสามารถในการสร้างรายได้ของประเทศ แต่ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ ค่าของ TFP ของประเทศไทย มีการชะลอตัวด้วยหลายเหตุปัจจัย ดังนั้นหากรัฐบาลมีความจำเป็น ที่จะต้องเพิ่มสัดส่วนหนี้ต่อสาธารณะ สิ่งที่รัฐบาลอาจจะต้องมี ความจำเป็นเร่งด่วนในการดำเนินการคือจะทำอย่างไรให้ศักยภาพของค่า TFP ของประเทศไทยสูงมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเปิดช่องให้เราสามารถเพิ่มหนี้สาธารณะต่อ GDP ได้ เพื่อให้รัฐบาลมีช่องว่างในการใช้มาตรการทางการคลังรองรับแก้ไขปัญหาโควิด -19 ประการที่ 2 ในส่วนของพระราชกำหนดเงินกู้ 500,000 ล้านนี้ มีกิจกรรมอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกเป็นเรื่องของเรื่องทางการแพทย์และสาธารณสุขวงเงิน 30,000 ล้านบาท เรียนคงไม่ขอพูดถึงว่าในเรื่องการซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่ากระทรวงสาธารณสุขคงดูอย่างดีแล้ว แต่สิ่งที่อยากจะตั้งข้อสังเกตและเป็นข้อกังวลคือประเด็นเรื่องของวัคซีน เรียนคิดว่าวัคซีนมีความจำเป็นทั้งกับพี่น้องคนไทยทุกๆคน แต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลก็คือว่า เรามีคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยที่เป็นระดับผู้บริหาร คนเหล่านี้ มีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีน เสียงสะท้อนของคนเหล่านี้ถ้าหากส่งไปจากต่างประเทศแล้วจะมีผลกระทบต่อด้านการลงทุนของประเทศในระยะยาวจึงอยากเรียนฝากรัฐบาลให้เตรียมแผนงานสำหรับการฉีดวัคซีนให้ผู้บริหารเหล่านี้ด้วย นอกเหนือจากนั้นเรายังมีคนต่างทั้งแรงงานของคนไทยและแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยขณะนี้และถือเป็นส่วนสำคัญในภาคการผลิต รวมถึงการก่อสร้างซึ่งจะสะท้อนไปเรื่องของค่า TFP ที่มีการได้กล่าวขึ้นในตอนเบื้องต้น การระดมฉีดวัคซีนให้กลุ่มคนพวกนี้จึงมีความสำคัญเรนขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ประเด็นที่ได้รับข้อร้องเรียนมา เรียนมี ทั้งเพื่อนฝูงแล้วก็ คนในวงการของสภาอุตสาหกรรมขณะนี้ หลายโรงงานมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเขามีความต้องการอย่างยิ่งที่จะต้องให้คนงานในโรงงานได้รับการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะคะ จึงขอฝากด้วยนะคะ ประเด็นต่อไปคงเป็นประเด็นเรื่องของเงินช่วยเหลือเยียวยาในวงเงิน 300,000 ล้านบาทที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดไม่ว่าจะเป็นการเลิกจ้างหรือว่าเลิกกิจการ รัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆแล้ว ส่วนหนึ่งก็มีการ ช่วยในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟซึ่งยังเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากรัฐบาลไปลองพิจารณาก็คือว่า มาตรการ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราลดค่าใช้จ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยได้ยินรัฐบาลพูดคือ ค่าเช่าค่าบริการ ของทั้งโรงงานหรือผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยที่เช่าพื้นที่รวมถึงร้านอาหาร เสียงสะท้อนนี้เป็นเสียงที่นั้นได้รับมาหลายครั้งที่ลงพื้นที่ในการพบพี่น้องไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือในลองไปสำรวจความคิดเห็นของผู้ที่ขายสินค้า เขาบอกว่ารายได้ลดลง แต่ค่าเช่าไม่ได้ลดลงเลยเรนก็อยากจะเสนอรัฐบาลว่ารัฐบาลน่าจะออกมาตรการจูงใจทางภาษีเพื่อให้ผู้เช่าลดค่าเช่าพื้นที่ค่าบริการค่าส่วนกลางต่างๆซึ่ง ข้อเสนอของดิฉันนี้ตรงกับการสำรวจความคิดเห็นที่สภาอุตสาหกรรมได้รวบรวมจากผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศ สำหรับการช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นมาตรการ คนละครึ่งเฟส 3เราชนะหรือม.33 เรียนคิดว่าเป็นมาตรการที่ดีที่สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตาม ได้มีข้อห่วงใยว่า มาตรการหลายๆอย่างที่รัฐบาลออกมา เราออกมาตรการโดยอาศัยเทคโนโลยี ความหมายคือ ผู้ที่จะใช้บริการในส่วน แม่ค้าพ่อค้ารายย่อยจำเป็นต้องมีสมาร์ทโฟน ผู้ที่จะไปใช้บริการคือประชาชนก็ต้องมีสมาร์ทโฟน แต่เรามีกลุ่มพี่น้องประชาชน ที่เขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อสมาร์ทโฟนใช้ยังเข้าใจดีค่ะว่าการที่รัฐบาลออกมาตรการผ่านทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจะสามารถควบคุมในเรื่องของคอร์รัปชัน ควบคุมการบริหารการเงินได้ดี ก็ฝากรัฐบาลว่าอาจจะต้องพิจารณามาตรการสำหรับคนกลุ่มนี้ว่าจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้ได้รับมาตรการคล้ายๆคนละครึ่งสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะเป็นในลักษณะการออกคูปองระบุชื่อเพราะรัฐบาลมีฐานข้อมูลของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว <coughs> ประการต่อไปนะคะก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมอีกวงเงิน 170,000 ล้านบาท เพื่อเป็นการรองรับการจ้างงาน รัฐบาลได้มีแนวทางในการที่จะ จ้างพนักงานราชการชั่วคราวจำนวน 10,000 อัตรา เป็นแผนงานดิฉันก็ขอชื่นชมแม้ว่าจำนวนอาจจะดูไม่มากดิฉันแค่คิดว่าถ้าหากว่าดำเนินการไปแล้วได้ผล รัฐบาลคงพิจารณาที่จะเพิ่มสัดส่วนในส่วนนี้ อย่างไรก็ดีดิฉันมีข้อสังเกตว่า เนื่องจากว่า เรามีกิจการหลายกิจการที่เลิกกิจการ ทำให้ผู้ถูกเลิกจ้างต้องกลับสู่ชนบท คนเหล่านี้ แรงงานในภาคเกษตรจะเป็นภาคที่จะสามารถดูดซับแรงงานที่ถูกเลิกจ้างแต่คนเหล่านี้หลายท่านไม่มีความรู้เรื่องเกษตรกรรม หากท่านอยากจะให้คนเหล่านี้สามารถกลับไปดำรงชีพหลังจากที่ถูกเลิกจ้างจากในเมืองแล้วขอให้มีโครงการที่จะไปช่วยทำให้คนเหล่านี้สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรือเกษตรกรได้ สิ่งที่ฉันเรียนนี้ไม่ได้เป็นตัวเลขลอยๆค่ะ ตอนที่เราลงพื้นที่หลังที่มีการโควิดระบาดรอบแรก ดิฉันก็เจอคนพวกกลุ่มนี้
เกินไปฮะไป4 นาทีแล้วนะครับ
หลายคน ค่ะจะจบแล้วค่ะ
ยังมีผู้อภิปรายอีก9ท่านนะครับ
ค่ะ ก็ฝากท่านนะคะสุดท้ายนี้ดิฉันขอเรียนว่า อยากจะฝากสภาพัฒน์ว่าโครงการที่ท่านจะคัดเลือกมาทำนี้ขอให้ไม่ใช้กระบวนการคัดเลือกโครงการที่หน่วยงานกำหนดขึ้นมาขอใช้เงินกู้ มิฉะนั้นเงินกู้ จะกลายเป็นแหล่งงบประมาณเพิ่มเติมจากงบประมาณประจำปี จะจบแล้วนะคะท่านประธาน สุดท้ายนี้ดิฉันขอเป็น กำลังใจและขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ที่เป็นด่านหน้าในการต่อสู้กับโควิด -19 ครั้งนี้อย่างทุ่มเท และขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลที่จะนำพาประเทศไทยอันเป็นที่รักของเรา ผ่านพ้นวิกฤตนี้ และที่สำคัญยิ่งคือขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกคน ที่ประสบภัยโควิดอยู่ขณะนี้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันดิฉันเชื่อมั่นว่า เราจะก้าวพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ